นี่มาแล้วครับผมที่ร้านเนื้อตุ๋นเจริญนครนะครับผม
เต็มโต๊ะ ใช่แล้ว ไม่ใส่ถั่วงอก เป็นไงคะ
เนื้อตุ๋นนุ่มมากตอนแรกเราคิดว่าชิ้นใหญ่ๆ
จะเคี้ยวยากไหม
แข็งกว่าไม่นะครับนุ่มมาก แล้วเขาใส่ซีอิ๊วดำมากำลังดี
แต่จริงๆคือนอกจากเนื้อตุ๋นก็คือมีเนื้อให้เลือกเยอะมากเลยนะคะมีแบบทั้งเครื่องในต่างๆมีเนื้อมะพร้าวเนื้อสามชั้นเห็นไม่เคยกินเนื้อสามชั้นเลยเป็นไงคะ
เนื้ออร่อยมาก
ตาไข่ยังตาไข่ยัง <laughs> เริ่มมีการลองขอชิมน้ำซุปก่อนละกัน อร่อยน้ำซุปเขาจะมีความเค็มอ่อนๆค่ะแล้วก็หอมๆ
ดีคืออย่างแห้งเนี่ยแทบไม่ได้ปรุงรสเลยนะรสชาติดีแล้วถ้าใครอยากเติมเผ็ดก็คือใส่พริกเข้าไปหรือตัดเปรี้ยวด้วยพริกน้ำส้มก็ได้นะครับและที่นี่เขาจะมีเป็นเหมือนเต้าหู้ยี้แบบนี้สำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นบะหมี่
บะหมี่มันมีความหอมของไข่อะค่ะแล้วว่ามันกินกับน้ำซุปที่แบบเค็มอ่อนๆแล้วมันเข้ากันได้ดีเลยอะมันละมุน
ลูกชิ้นเนื้อยักษ์ไม่ใช่เนื้อยักษ์เนื้อวัวนี่แหละครับ
พี่แบบว่า <laughs> ลูกชิ้นอร่อยมากพี่ปอต้องกินลูกชิ้น
ได้นี่เลย
แบบว่ารสชาติเข้มข้นมาก
มันมีอยู่ในหม้อไฟเรียบร้อยเครื่องในผ้าคีลงผ้าคีริ้วนี่
ๆอ๋ออันนี้มันคือเอ็นป่ะคะนี่
ใช่ใช่ N N N นี่แล้วผมจะใส่อันนี้ไปนิดนึงเต้าหู้ยี้
แก้ว
โอ้โหดูลูกชิ้นดิน่ากินมาก หัว
<laughs> ยังไงคะพี่ปอเป็นไง
เต้าหู้ยี้อร่อยมากเค็มๆนัวๆ
เป็นไงคะ
นี่ ผ้าคีริ้วกรอบมากครับเอ็นตุ๋น
เอ็นตุ๋น
พนักงานเยอะมากอ่ะ
ไอ้นี่อร่อยจริงด้วยอ่ะ ดีอ่ะหม้อไฟจริงๆเขามีรสชาติแบบเข้มข้นให้อยู่แล้วนะคะ
ใช่รสชาติจะออกเค็มๆ
ใช่
แต่ไม่ได้เค็มจัดนะครับเป็นเค็มๆหอมๆแล้วน้ำซุปมีความใสอ่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นกลิ่นเครื่องเทศ
ไข่ว่าเขาทำเนื้อมาดีมันไม่มีกลิ่นคาว
ไม่มีกลิ่นคาวเลยเนาะเรามากินตัวเดียวอันเดียวกัน เชิญครับคนละชิ้นเดี๋ยวเอาให้ไข่ก่อน
ครั้งแรก ขอบคุณครับ
มันเหมือนเอ็นแหละแต่มันอาจจะหนึบกว่านิดนึง ใช่ไหมมันก็เหมือนเอ็น
เหมือนเอ็น
แต่ว่าถ้าทำไม่ดีอ่ะมันก็จะเหนียว
อันนี้ไม่เหนียวเลยค่ะ
ทำมานุ่มมากนะ อีกนิดนึงจะละลายแล้วนะ เราไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่ต้องห่วงร้านนี้ทำเนื้อดีมาก
คือแบบว่า
ผักเจียวที่ใส่กระเทียมเจียวมาด้วย
<laughs>
ดีงาม
แล้วราคาน่ารักมาก
คนรักก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องมาลองให้ได้นะครับผมรับรองว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ไม่แพ้ร้านใดเหมือนกันนะครับผม
ค่ะ ถูกต้อง
อีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ต้องบอกเลยว่าต้องมาโดนกับร้านเนื้อตุ๋นเจริญนคร เราขอแนะนำเกาเหลาหม้อไฟ ที่อัดแน่นมาด้วยเครื่องแบบจุกๆ ในร้านมีอะไรใส่ลงมาในหม้อนี้หมด เนื้อตุ๋นเปื่อยนุ่มไม่มีกลิ่นคาว หรือถ้าอยากเพิ่ม option เสริม ก็สามารถสั่งชุดเติมมาได้ ปอและไข่มุกได้ทานแล้วการันตีเลยว่า ร้านนี้
อร่อย
อร่อย
อร่อยม
มาก
มาก
าก